เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ช่วยชีวิตนักลงทุนไปหลายคนแล้วนะคะตอนช่วง FM
อ๋อ
97 นั่นเองนะคะ
ค่ะพี่
ที่เราได้พูดคุยเรื่องราวของภาวะตลาดแล้วก็ราคาหุ้นบางตัวที่แบบว่าโดนนะฮะรอบนี้โดนฟลอร์ไป1ตัวนะคะนักลงทุนนั่นก็คือตัวเอิร์ธนะคะ
ค่ะ เอิร์ธ
เอิร์ธโดนฟลอร์1แท่งแล้วนะคะตอนนี้ก็ปรับตัวลดลงไป
ค่ะ
29% ปิดที่ระดับ2บาท82
อืม
สตางค์นะคะจากเมื่อเช้านะคะที่วิ่งขึ้นไปสูงสุด4บาทนะโดนจัดหนักเลยนะคะในตอนนี้ก็คือโดนโยนทิ้งลงมา143ล้านหุ้นนะคะมูลค่าการซื้อขาย400กว่าล้านบาทเป็นไงบ้างใครที่ถามพี่ม่อนเมื่อเช้าเรื่องเอิร์ธอ่ะจบไหมจบไหมช่วยชีวิตทันกันหรือเปล่าค่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
ข้อมูลเอิร์ธเราได้มีการพูดคุยกับคุณเอกภาวินตั้งแต่ในช่วงประมาณ 11 นาฬิกาเศษๆนะที่ร่วงลงมานะฮะสำหรับนักลงทุนที่มีหุ้นตัวนี้นะฮะไปฟังรายการข้อมูลย้อนหลังได้เลยว่าทำไมเอิร์ธนะฮะวันนี้โดนซะนะฮะโดนหนักเลยนะฮะเหตุผลนะฮะ ก็ตามที่คุณกรภัทรพูดไปเมื่อสักครู่พอดีดิฉันได้ฟังข้อมูลของคุณกรภัทรด้วยนะฮะคุณกรภัทรก็ระบุถึงแนวโน้มของราคาถ่านหินนั่นเองนะคะที่กดทำให้พวกที่ทำธุรกิจถ่านหินไม่ว่าจะเป็นเอิร์ธหรือว่าบ้านปูนะฮะอันนี้ก็ปรับตัวลดลงนะฮะสำหรับหุ้นกลุ่มถ่านหินนั่นเองนะฮะเพราะว่าราคาถ่านหินที่คุณกรภัทรบอกไปนะฮะต้องถือได้ว่าแตะจุดต่ำสุดในรอบ7เดือนนะฮะแล้วก็ล่าสุดราคาถ่านหินเองนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ74เหรียญเป็นต้นนะฮะนั่นก็เป็นรายละเอียดนะฮะใครกระจองงองแงหุ้นเอิร์ธนะฮะอย่าลืมนะไปตามรายการพี่ม่อนเมื่อเช้า
ค่ะ อืม อืม
จัดหนักเลยนะให้วิ่งตามช่วยกันนะฮะค่ะส่วนข้อมูลอื่นๆในตอนนี้นะคะนักลงทุนค่ะก็มีคำถามถึงเรื่องหุ้นบ้านปูนะฮะหุ้นบ้านปูนะก็เป็นข้อมูลที่นักลงทุนหลายคนที่ตามหุ้นตัวนี้จะรอซื้อนะคะมีบางท่านจะรอซื้อนะคะแต่ว่าราคาก็ตกหนักเหลือเกินนะคะ คำว่ารอซื้อนักลงทุนจะสามารถซื้อได้ตรงไหนอย่างไรนะคะก็ต้องรอดูนิดหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้หรือนักลงทุนคะเมื่อวานเนี่ยได้ดูรายการพี่ม่อนไหมรายการ Business Line and Life ในช่องทีวีสุวรรณภูมินี่แหละ
ค่ะ
หุ้นบ้านปูนะคะคุณเอกภาวินก็พูดถึงแล้วนะ
อืม
ว่าราคาบ้านปูนะคะกรอบของมันอยู่ที่บริเวณนะคะ17 18เข้าได้ไม่ได้นะนักลงทุนที่ อยู่ในโครงการยกระดับนักลงทุนก็อย่าลืมนะหลักการหลักเกณฑ์หลักวิชาการที่เขาบอกว่าให้ดูแท่งเทียนนั่นเองนะคะว่าแท่งเทียนของ หุ้นบ้านปูวอลลุ่มหายไหมแท่งมันเป็นอย่างไร
อืม
นั่นก็เป็นรายละเอียดนะฮะแต่ว่าฝากกันไว้นะกรอบของบ้านปูรอบนี้ที่นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ที่พี่ม่อนจำได้ก็มาบอกนักลงทุนก็คือที่บริเวณ17 บาทถึง18 บาทนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่นักลงทุนจะจองงอแงกันในตอนนี้นะคะ
อืม
เห็นแต่ละท่านเลยนะคะว่า ร้องไห้ รอก่อนออกงบหมายความว่าไงหมายความว่าไปหาข้อมูลเองเลย <laughs> มีนักทุนฝากถามมานะฮะ
ค่ะ
ก็คือหุ้นเจ้าไงที่พี่นิพนธ์พูดถึงอ่ะ
อื ม
หุ้นเจ้าอ่ะ ฟังรายการพี่บ้างเปล่าอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
<laughs> ก็เป็นข้อมูลที่นักทุนฝากถามมานะฮะ นะฮะก็เป็นรายละเอียดที่เราหาข้อมูลได้นะคะนักทุนค่ะว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะเอาชีวิตรอดพวกเราไม่ต้องไปหาคำตอบเข้าใจไหมคำตอบว่ามันตกเพราะอะไรก็ตายกันพอดีนะคะโดนฟลอร์หนึ่งฟลอร์สองฟลอร์กันแล้ว ก็ให้เอาชีวิตรอดจากทางด้านทฤษฎีทางด้านเทคนิคเป็นต้นนะตรงนี้เองก็จะช่วยชีวิตนักลงทุนด้วยนะคะนั้นก็ฝากทุกท่านกันไว้นะคะส่วนหุ้น
ค่ะ อืม
BWG ที่ข้อมูลต่างๆนะคะก็ทางด้านนักวิเคราะห์ที่พูดถึงตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนักลงทุนเวลาฟังนะคะฟังหูไว้หูไว้ด้วยนะคะก็จะได้เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถเอาตัวรอดกันได้นะคะก็ให้กำลังใจสำหรับข้อมูลนักลงทุนที่ติดหุ้นกันอีรุงตุงนางนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเอาตัวรอดกันได้ในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
ชีวิตที่เคยพลาดแล้วนะอย่าให้พลาด10 ครั้งนะพลาดแค่5 ครั้งก็พอจะได้แก้ตัวใหม่อีก20 ครั้งนะฮะก็เป็นข้อมูลนะ ก็คนไม่เคยเจ็บก็ไม่รู้หรอกในเรื่องราวของการติดหุ้นเป็นต้นนะคะ
ค่ะพี่ อืม
ก็ฝากบอกกันไว้นิดหนึ่งนะคะนุ้ยค่ะ
ค่ะพี่
ในรายละเอียดอื่นๆในตอนนี้นะคะสำหรับข้อมูลเรื่องราวของหุ้นนะคะนักลงทุนคะหุ้นในตอนนี้เองนะคะก็ต้องรอดูนะคะข้อมูลว่าในส่วนของการปรับฐานและก็พักฐานตรงนี้นะคะที่แนวรับตรงนี้ก็มารับกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ระบุไว้ก็คือ
อืม
1,550 จุดนั่นเองนะคะก็เป็นแนวรับอีกรับหนึ่งแต่ถ้าหลุดตรงนี้อยู่ตรงไหน โหนี่พี่ม่อนจำใส่หัวสมองไว้เลยนะคะหลายๆท่านที่ได้มีการพูดคุยในรายการนะคะ
ค่ะ
ก็ถอยไปอีกครั้งหนึ่งก็ไป 1,540 จุดนะรอบละ4รอบละ10 จุดเป็นต้นนะคะแต่ไม่รู้ว่า10
อืม
จุดที่ว่าจะต้องมาเจอวันพฤหัสตรงที่นุ้ยออกหรือเปล่า
<laughs>
กัดนุ้ยนะคะคุณผู้ฟัง
อันนี้น่าลุ้นมาก
ก็
ค่ะ
ถ้าหากินกับนุ้ยได้พวกน้องทุนที่ขายช็อตก็คงหากินได้เนาะคนเราก็มีทางเลือกเลือกลงได้ตังค์นะนุ้ยเลือกขึ้นได้ตังค์ก็เลือกทางให้ถูกกันแล้วกันนะฮะของนุ้ยตอนนี้เขาเลือกลงค่ะ
อืม จับทางถูกนะ ค่ะ อืม ค่ะพี่
ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับข้อมูลนักทุนว่าจะลงไปถึงไหน
มา ค่ะ อืม
รอบต่อไปนะคะก็ถ้าหากมันจะวกกลับมาก็คือ 1,540 จุดนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เองนะคะก็มีข่าวคราวนะคะที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการตลาดเงินตลาดทุนนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาตินั่นเองนะคะก็ออกมาระบุนิดหนึ่งนะคะว่าให้ตลาดเงินตลาดทุนมีความระมัดระวังด้วยนะคะในตอนนี้ในเรื่องราวของกระแสเงินทุนที่เริ่มจะมีการขยับไหลเวียนออกจากประเทศไทยหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ
ก็เกาะติดสถานการณ์ในข้อมูลของทางด้านตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะนั่นก็เป็นภาพใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจนะคะที่ผู้เกี่ยวข้องคือผู้ว่าการแบงก์ชาติไทยนั่นเองนะคะที่ออกมา
อืม
เตือนนะคะข้อมูลสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนนะคะคุณผู้ฟังว่าอาจจะมีความผันผวนในตอนนี้ด้วยนะคะก็ฝากแจ้งกันไว้ก็มาจากระดับใหญ่อีกระดับหนึ่งนะคะที่ได้มีการแจ้งเรื่องความผันผวนของตลาดนั่นเองนะคะค่ะ นุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะ เมื่อกี้เหลือบไปเห็นข่าวของ TKN พี่ม่อน วันนี้เขามีอัปเดตไงคะ
ค่ะ โอ้ TKN ใช่ไหมฮะเถ้าแก่น้อย
ใช่ วันนี้คุณ ใช่เถ้าแก่น้อย วันนี้คุณตอบเขาก็มีออกไปแถลงข่าวเองด้วยนะวันเนี้ย
ห้ามหนีแน่เลยนะต๊อบ
ใช่
เจ้าข
เขาบอกว่าอุ๊ยแต่เขาบอกว่าเขามั่นใจนะว่ารายได้ของเขาปีนี้จะโต
องสาลาย
15-20%
ก็น่าจะโตได้มั้งเนาะ
ใช่ค่ะพี่
เอาแล้วทำไมหุ้นโดนถล่มทลายมาขนาดนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยววันนี้พี่แบงค์ไปเกาะติดที่นู่นด้วย <laughs> ค่ะ
ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับหุ้นเถ้าแก่น้อยวันนี้เขามีอัปเดตนะคุณผู้ฟังก็รอฟังคำชี้แจงเรื่องผลประกอบการไม่ได้ไปตามเป้านะฮะแต่หุ้น้
ใช่ค่ะ ก็ ได
ที่โดนตบลงมานี้แหมนะฮะคือกำไรมันมีอยู่แต่มันกำไรมันไม่โตเหมือนที่คาดไงกำไรมันยังมีอยู่แค่นั้นเองนะฮะแต่มันไม่ได้โตตามคาด
อือหือ เขาจะไปธุรกิจใหม่จริงๆแหละค่ะพี่ม่อน
อะไรคะ
เขาจะไปธุรกิจใหม่ค่ะ ธุรกิจเว
อ๋อไปทำอะไร
อาหารเสริม
ตายอ่ะกินสลายเลิกกินแล้วเหรอ
อาหารเสริมออกกำลังกาย เขาบอกว่าจะสร้างยอดขายกับบริษัทได้นะคะที่ 50 ถึง 60 ล้านบาทในปีนี้เลยนะคะ
ตายละตายละงั้นก็เป็น
นี่ก็เป็นข้อมูลที่ออกมา
เมกะเทรนของพวกสตาร์ทอัพแน่เลยพวกเด็กรุ่นใหม่หากินปั๊บหมื่นล้านจบเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
หาเงินอย่างเดียวนะฮะธ
คุ่ะ
รกิจก็ว่ากันไปเนาะ
อ่า
โอ้ยอย่างนี้เราต้องระมัดระวังเนาะสำหรับข้อมูลที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ฟังอะไรที่คิดว่าใช่เสมอมันอาจจะไม่ใช่เขารวยแล้วเขาก็เลิกแล้วอะไรเงี้ย
ได้พี่ม่อน ค่ะ อืม
เราต้องวิธีการเลือกหุ้นเราก็ต้องมองเทรนด์ธุรกิจเนาะว่าธุรกิจที่หุ้นที่เราลงทุนเนี่ยถ้าหากหุ้นที่มันหวือหวาเป็นลักษณะแฟชั่นเนี่ยเราก็ต้องถือแบบว่าซื้อมาขายไปเนาะอะไรเงี้ยหมดรอบก็หมดส่วนธุรกิจที่ค่อยเป็นค่อยไปมองว่ามันจะเติบโต
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
3-5 ปีแบบไหนเราค่อยๆเลือกหุ้นตรงนี้ไว้จะได้อุ่นใจบ้างอะไรเงี้ยื
อ ม นี่ก็ปิด
เห็นไหมรวยจบรวยเลิกรวยแล้วรวยเลิกอ่ะรวยแล้วรวยเลิกอ่ะแบบนี้น่ากลัวเนาะ
เลยแล้ว <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ปิดตลาดไป 20 บาท
แต่ค่อยๆรวยค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะน่าจะปลอดภัยกว่าไหม
อืม กว่าไหม
<laughs> ค่ะ
<laughs> ได้พี่ม่อน
สำหรับข้อมูลการลงทุนนะคะนักลงทุนก็สามารถติดตามข้อมูลผ่านช่องทาง Business Line and Life ได้นะเมื่อตอนกลางวันแล้วก็มีหุ้นหลายตัวนะฮะท
ค่ะ อืม
ี่เราเอามาฝากนักลงทุนนะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะที่นักข่าวไม่ว่าจะเป็นคุณอังสุมาบุญนาคหรือว่าคุณไพโรจน์หรือว่าคุณนุ้ยเองนะฮะก็มีการ
ค่ะ
เอาข้อมูลนะก็ติดตามพวกเราไปว่าอาทิตย์หน้าเราจะมีข้อมูลหุ้นดีๆหุ้นทิ้งๆหรือหุ้นทิ้งขว้างหรือหุ้นเก็บแล้วเก็บเลยมาฝากนักลงทุนกันได้นะในช่วงเช้าแต่ต้องดูผ่านช่องทาง
อืม ค่ะ
Facebook Live ของรายการนะฮะในจุดนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุน ได้มากขึ้นนะคะเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดมาฝากทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราตั้งใจทำงานและเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำสิ่งเล็กๆน้อยๆจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตฝันไว้เหอะ
อืม ค่ะพี่
ไม่ฝันนะฮะ
ได้พี่ม่อน
หมดแล้วนะคะคิดถึงทุกคนนะคะ
หมด ค่ะได้ค่ะพี่ม่อนขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ม่อนด้วยนะคะที่เข้ามา